ไม่มีอะไรจะพูดเลยวะหมดคำจะพูดฟังเพลงไป เอา scatter มาเฉยมาในเรื่องพูดแล้วตอนเนี้ยมาฮะ10 รอบ มาเปิดหน้าชมพูไปดอกนี้1,024 บาทวายมาต่ออีก340เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหหน้าม่วง640เรียบร้อยไหมได้อยู่โอ้โหหน้าชมพูมาต่อหน้าชมพูมาต่อ480โอเค
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วเว้ยอยากจุกจังเลยครับน้องๆ <laughs> จัดให้หน่อยดิสาวถ้ำมาอยู่กันกับทุน88บาทกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมใครที่เข้าใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่ม Telegram ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปกดเข้ากันด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเนาะ ไป มาลุยกันเลยดีกว่าสาวถ้ำวันนี้นะครับมาฮะ เปิดด้วย10ไปยังไง มาเป้าเราเหมือนเดิมนะครับ 5,000 นะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะไปถึงเป้าหมายเราหรือเปล่า เล่นให้มันมีเป้าหมายนะครับผมในแต่ละวันแต่ละวันไป <coughs> ก็มาดิ <coughs> แล้วก็แบบชอบมีแบบพวกมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบทำไมไม่ถอนบ้างครับทำไมไม่ถอนถอนทำไมครับเก็บไว้เล่นตอนไลฟ์สดไง เวลาไลฟ์สดอ่ะเข้ามาดูกันด้วย <laughs> มาเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะเป็น วันจันทร์มั้งน่าจะวันจันทร์เดี๋ยวเฮียจะเริ่มไลฟ์แล้ว ก็รอติดตามกันได้ในกลุ่ม Telegram นะครับว่าจะไลฟ์ที่ช่องทางไหนเนาะ แต่จะเป็น YouTube นี่แหละไอ้เชี่ย TikTok แม่งไลฟ์ไม่ได้แม่งบินไอ้เหี้ยเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้ <laughs> แต่บางคนเขาก็ไลฟ์ได้นะของเฮียไม่รู้เป็นที่อะไรหน้าม่วงหน้าม่วงหน้าม่วงมาดิครับ362 บาทสวยงามครับผม ไอ้เชี่ย เอาเรื่องอยู่ ได้เยอะอยู่นะ ไม้5 บาทด้วยเอายี่ จัดไปครับ362 บาทครับผม เยโด ไปฮะ มา400แล้วขึ้น5เลยหรือเปล่า ยังไงถ้ามาอีกสักหนึ่งคอมโบน่าจะมีโอกาสอยู่เจมาโอ้โห นะ ลุ้นกันครับ โอ้โหไม่น่าถึงไม่น่าถึง5ไม่น่าถึง เรียบร้อยฮะโอเคไปเพื่อนไม้10 บาทก่อนแล้วกัน นี่ได้ถ้าไม้500ได้เล่นไม้ยี่ไปแล้วมาเปิดด้วยดอกฟ้าไปครับ20 บาทวายมาต่อเป็น34 บาทดอกนี้ ยังไม่ค่อยเข้าคอมโบเท่าไหร่ สวยงาม scatter มาหรือเปล่ายังไง โอ้โหยังไม่มาเอ้าได้ลุ้นต่อยังไงมาไหม มาหรือเปล่า โอ้ยเปิดช่องไปก่อน เรียบร้อยโอ้โหเหงาจัดโอ้โหให้ลุ้น2รอบติดแต่ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ ไปฮะ ลุย เคสวยงามเคสวยงาม เจมาต่อหน้าแดงไหมมีไหมโอ้โหได้วายมาสวยงาม ดอกเขียวยังไงโอ้โหดอกเขียวก่อน โอ้โห ดอกฟ้ามาเฉย โอ้โหจัดให้หน่อยดิสาวถ้ำวันศุกร์อยากจุกจังเลยครับ วันศุกร์อยากจุกจังเลยครับสาวถ้ำดอกเขียวมาต่อครับสวยงามได้หน้าชมพูด้วย จัดไปไหลไป10มาโอ้โห มาคอมโบนี้จัดไป235 บาท เอโด อีก10รอบครับ เอา100โอเคไปเพื่อนมา20ครับผม จัดไปจัดไป เอาเข้าไปดอกเขียวโอ้โห อยู่283 บาท สวยงามเปลี่ยนสวยๆเปลี่ยนสวยๆหน่อย เปลี่ยนสวยๆโอ้โหเคมาเคมาอยู่สวยงามครับ หน้าทองไหม ยังไงโอ้โหไม่ถึงว่ะ ได้มา440คอมโบนี้ โอ้โหดอกเขียว72 บาท อุ้ยขึ้นพันไปขึ้นพันไหม โอ้โหสาขา70 บาท ไปลุย <coughs> เรียบไหมเรียบร้อยไหม โอ้โหเรียบร้อยเหี้ยวันศุกร์เหงาจัดจัด ทำไมมันถึงยื้อขนาดนี้วะ เออ ไม่มีอะไรจะพูดเลยว่ะหมดคำจะพูดฟังเพลงไป เอา scatter มาเฉยมาในเรื่องพูดแล้วตอนเนี้ย มาฮะ10 รอบ ว่าวไป ว่าวไปอีกเหลือเชื่อ ว่าวไปอีกเหลือเชื่อ ว่าวไปอีกโอ้โหเหลือเชื่อ ถามจริงๆ5 รอบว่าวรัวๆมาหน่อย ดอกฟ้ามาดิ ดอกฟ้ามา หน้าทองไปก่อนโอเค396 บาทโอ้โหดอกฟ้าไม่เข้าอ่ะ มา420เหลือเชื่อว่ะเชี่ย มันขนาดนี้เลยเหรอวะวันศุกร์ โอ้โห ดูดิ โอ้โหดูเพื่อนไอ้เชี่ย เหลือเชื่อ ได้มา500โอ้โหกลมๆเลย จะบ้าตาย โอ้จบจัดจัด ไปอีก9 รอบ โอเคยังได้ไม้40อยู่มา อาจจะขึ้นอยู่มั้งไม้40มาลองดู อย่าลืมนะเป้าเรา 5,000 เหมือนเดิมนะ ไม้40ได้ลุ้นอยู่ได้อยู่ลุ้นอยู่โอเคคอมโบไหมดอกเขียวมาอีก144 บาท ยังไงโอ้โห มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรัวเท่าไหร่นะ มันขาดขาดกันเกินว่ะ เอ้ยนี่เอากูง่วงเลยเดี๋ยวเชื่อ เหงาอีกแล้ว อ่ะมาอีก15รอบ ลุ้นหน่อยดิ ฟ้าจัดไป96บาทยังไงโอ้โห มา หน่อย scatter ก็ได้ ตกมาดิ2ตัว ได้อยู่ดอกนี้616บาทโอ้โห <coughs> คันคอจัดจัด ดอกสุดท้ายโอเคเรียบร้อย มา ลุยกันต่อถือว่ามัน ก็ดันขึ้นอยู่นะ แต่ว่ามันขึ้นน้อยนะไปเรื่อยๆของมันอ่ะ <laughs> เอ้ย ถึงไหม 5,000 จะถึงหรือเปล่าต้องลุ้น free spin เท่านั้นนะ หรือไม่กับ combo สวยๆหน่อย แต่จากที่เล่นมาวันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ มาเปิดหน้าชมพูไปดอกนี้ 1,024 บาทวายมาต่ออีก340ให้ได้แบบนี้ดิวะ โอเค แบบนี้ก็ให้สวยหน่อยให้มา 1,544 บาทครับ มา 3,000 แล้ว <coughs> คันคอ ใส่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าเยอะเกิน ยังไง หนึ่งตัวขอหนึ่งตัวขอ A เปิดช่องก่อน <laughs> เอา A มาเปิดช่องก่อนโอ้โหไอ้เชี่ย J มาทีเดียวเฉย เชื่อ10รอบ 3,000 ยังไหวไหม ยังไงโอ้โห เรียบร้อย220ยังไง 3,000 ไหวไหม 3,000 3,000 ไหวไหมโอ้โหไม่ไหวเฉยโอ้โหไปเมื่อลุยต่อครับผม ไอ้เชี่ยไม้40มึงนานเกินไปแล้วนะ กูให้มึงอีกรอบเดียวเท่านั้นนะมึงนะ มาเพื่อน สวยงามไอ้เชี่ยเหมือนมึงได้ยินเสียงกูอ่ะ โอ้โหวันศุกร์ เหงาจะจัดมาเพื่อน10รอบลุ้นกัน มาฮะดอกแรกดอกเขียวสวยงาม เลิกงามยามดีวะ ดอกแรกเข้านะ แต่ดอกที่2ไปอีกแล้วไอ้เหี้ย มาดอกที่3สวยๆหน่อย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหหน้าม่วง640เรียบร้อยไหมได้อยู่ โอ้โหหน้าชมพูมาต่อหน้าชมพูมาต่อ480โอเค คอมโบสวยอยู่ดอกนี้ ก็ได้ไปทั้งหมด 1,532 บาทครับ ไปเหลืออีก6รอบ 4,000 แล้ว ยังไงหน้าทองดอกนี้ 1,680 บาทครับผมอุ้ย มาดิครับ 5,900 แล้วน้องๆ มาได้มา6ได้มา 1,680 อีก4รอบครับ 5,900 แล้ว มีแถมอีกไหมยังไงโอ้โหดอกเขียวไม่เข้า10ก็มา หน้าแดงมาไหมยากอยู่นะอุ้ยได้อยู่วายเปิดช่อง ไอ้200โอเคเรียบร้อยจบไป ได้อยู่เพื่อนได้มา 3,476 บาทเลยกี่รอบวะอีก25รอบโอ้โหเหี้ยกูว่าไหลยับ ไหลยับเหมือนเมื่อวานแน่นอน20รอบยังไง ก็ 5,000 ไปก่อน มาดิครับดอกนี้มาอีก240โอ้โหได้วายอยู่อีก200วายมาต่อโอ้โหไม่เข้าแล้วหมดรอบไป คอมโบนี้จัดไปอีก826บาทครับผม มา 6,600 แล้ว ยังไง ดอกเขียวโอ้โหดอกเขียวมา อุ้ยยังมีแวะเวียนอยู่นะ ใครบอกจะไหลทิ้งได้อยู่ เรียบร้อยโอ้โห 6,000 ขอ 6,000 โอเค 6,309 บาทพอดีเพื่อนโอเคคลิปนี้ก็พอแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็กลุ่ม Telegram อย่าลืมไปกดเข้ากันด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ